ไปแล้วครับตอนนี้ สำหรับนักกีฬา สิบเจ็ด สิบแปด ปีชาย Elimination Race แรงเร็วและนะครับ จะต้องควบคู่ไปกับการใช้มันสมองด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับตำแหน่งสุดท้ายของกลุ่มไม่เป็นที่ปรารถนาของนักกีฬาเลยเพราะจะถูกตัดออกจากการแข่งขันทันที ไปแล้วครับขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามครับ รอฟังสัญญาณเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนาว ไปแล้วครับรอบนี้นะครับมีเสียงปืนดังรอบหน้าคันสุดท้ายประกาศเบอร์ท่านออกต้องออกนะครับ ต้องออกจากการแข่งขันทันที ยังรักษารูปขบวนไว้ได้อย่างดีอยู่ครับมาดูครับใครจะถูก หมายเลขหกสิบแปดครับหมายเลขหกสิบแปดสุภโชคอมรเจริญครับหกสิบแปดออกจากการแข่งขัน หมายเลขหกสิบแปด หมายเลขหกสิบแปดนะครับออกจากการแข่งขัน หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ อภิชาติกันไทยหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ออกจากการแข่งขัน เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า อภิรักษ์สอนเพชรหมายเลขเจ็ดเก้าออกจากการแข่งขันหมายเลขเจ็ดเก้า หมายเลขเจ็ดสิบหกหมายเลขเจ็ดสิบหกณัฐสิทธิ์อินทยศเจ็ดสิบหกออกจากการแข่งขัน เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด สุภวิทย์สมศิลป์เจ็ดสิบแปดสุภวิทย์สมศิลป์ออกจากการแข่งขัน หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า เกื้อกูลชัยวงศ์หนึ่งหกเก้าออกจากการแข่งขัน หนึ่งหกเก้า เกื้อกูลชัยวงศ์ออกจากการแข่งขัน หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ กิษณะช่างปัดกิษณะช่างปัดหนึ่งแปดศูนย์ออกจากเกมการแข่งขันด้วยครับ กิษณะครับกิษณะหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสาม ณัฐินันหนึ่งเจ็ดสามออกจากการแข่งขัน หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่ง เจติพัฒน์ หนึ่งแปดหนึ่งออกจากการแข่งขัน ครับตอนนี้จาก สิบสี่ คนเหลือ ห้า คนสุดท้ายในสนามการแข่งขันครับมาดูกันในรอบต่อไป
พี่น็อตลูกพี่น็อตน็อตเลยลูกน็อตน็อต
หกเก้า หกเก้า อลินชัยป้องสุวรรณ หกเก้า ออกจากการแข่งขัน
บอกบอกว่าใครจะออก
ครับน้องๆนักกีฬาที่ออกแล้วนะครับลงไปใน blue band นะครับลงไปใน blue band
เอาไม่เว้ย
เจ็ดเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดครับ ยินดีด้วยครับท่านได้ออกจากการแข่งขันแล้วครับ หลังจากนำมาหลายรอบเลยทีเดียวเจ็ดเจ็ดครับธีรพงษ์ลาดเงิน ตอนนี้ เหลือนักกีฬาอยู่ในสนามการแข่งขันสามคน เจ็ดห้าครับเจ็ดห้าปฏิภาณการคนซื่อนะครับ ดีใจด้วยครับท่านจะได้พักผ่อนก่อนครับ และสองคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในสนามครับท่านผู้ชม ครับปรบมือให้กำลังใจกับทั้งสองคนเลยครับความแข็งแรงอย่างเดียวนั้นไม่พอครับต้องใช้มันสมองและนะครับการวางแผนที่ดี จบเกมการแข่งขันไปแล้วสำหรับรายการที่ท่านผู้ชมรอคอย Elimination Race ในรอบชิงชนะเลิศ